ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้นะผมทุกคน จะพานะครับผมมาทำสแตนนะครับผมขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายรถกระบะนะครับผมในราคาประหยัดเพียงสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผม งบประมาณก็คือเหล็กสองเส้นนะครับผมแบบนี้นะครับผมเป็นเหล็กขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วกับหกหุนนะครับผมวิธีทำทำยังไงเดี๋ยวมาดูครับ ก็นี่นะครับผมตัว หนึ่งนิ้วนะผมจะใช้เป็นโครงข้างนะครับผมหรือตัวเมนแม่นะครับผมอันนี้จะใช้เป็นซอยหรือตัวขั้นบันไดนะครับผมอันนี้ความยาวที่จะใช้อยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับผมกับสามสิบห้าเซนนะครับผมอันนี้จะไม่ทำการตัดสี่สิบห้าเลยคือจะตัดตรงๆเลยนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวจะมีตัวอุดหัวมาเป็นตัวเกี่ยวรถขึ้นรถแล้วก็ตัดสี่สิบห้าเพื่อรับตีนรถนะครับผมอันนี้นะครับผมจะตัดอยู่ที่สามสิบห้าเซนนะครับผมทั้งเส้นเลยนะครับผม อันนี้ ตัด หนึ่งเมตรสี่ท่อนนะครับผมสามสิบห้าเส้นอีกสี่ท่อนนะครับผม ไหนเมื่อเราตัดเหล็กเสร็จนะครับผมก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะผมหนึ่งเมตรนะครับผมทั้งหมด สี่ท่อนแบบนี้นะครับผม อันนี้คือสามสิบห้าเซนขนาด หนึ่งนิ้วอีกสี่ท่อนนะครับผม อันนี้ หกหุนนะครับผมสามสิบห้าเซนอีก สิบหกท่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับว่าทำยังไงครับผมเริ่มแรกก็นี่ครับผมก็ทำการจับฉากครับผม ลักษณะแบบนี้นะ เห็นไหมครับ ให้ได้ฉากเลยนะครับผม แบบนี้ครับผมเราทำการแท็กไว้ก่อนนะครับผม ในเมื่อเราแท็กตรงนี้เสร็จแล้วครับผมเราจะแท็กเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วทั้งสองชิ้นก่อนนะครับผมตอนนี้ครับผมแท็กเหมือนกันนะครับผมเหมือนเมื่อกี้เลย อันนี้เราทำการแท็กแค่ด้านเดียวนะผมเราจะได้ปรับมุมได้นะครับผม นี่นะผมเห็นไหมนี่เดี๋ยวทำการแท็กไปเลยนะครับ ผมหลังจากที่เราทำการแท็กเสร็จนะครับผมเราจะทำการวัดระยะคือวัดมุมนะครับผมทั้งสองข้างทะแยงแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมเมตรเจ็ดเซนครึ่งแปดมิลนะครับผมนี่ นี่ครับเห็นไหม อยู่ที่เจ็ดเซนเมตรเจ็ดเซนนะครับผมเจ็ดเซนสองมิล เจ็ดเซนครึ่ง ข้างนี้เยอะกว่านะผมจะทำการโยกกลับนะครับผม
นิดเดียว
นี่วัดเลยครับ เจ็ดเซนครึ่ง โอเคครับผมตอนนี้ ได้เท่ากันเลยใช่ไหมครับผมเราจะทำการแท็กนะครับผมแล้วก็แท็กเชื่อมตายเลยครับผม ระยะที่เราจะแบ่งลูกซอยหรือลูกขั้นบันไดในการขึ้นนะผมอยู่ที่สิบเซนครึ่งนะครับผมมันจะลงตัวพอดีนะครับผม อันนี้ผมใช้ระยะระบบเกี่ยวหัวนะครับผมไม่ได้เอากลางเหล็กนะครับผมคือเกี่ยวหัวเกี่ยวหัวเกี่ยวหัวมันก็จะได้ระยะเท่ากันนะครับผม อันนี้เราจะวัดทั้งสองข้างเลยนะผมเพื่อให้มันได้เป็นระดับน้ำเดียวกันนะครับผมคือมันจะได้ตรงๆกันนะไม่หลอกตานะครับผมแล้วก็ทำการเชื่อมนะครับผม แล้วก็ทำการเชื่อมนะครับผมตอนนี้ก็ขอเวลาเชื่อมแป๊บนึงนะครับผม ตัวที่สองนะครับผมหรือตัวที่ตั้งอยู่กับพื้นนะผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะผม นี่เราทำการตัดนี่นะผมตัดปลายนะผม อันนี้ตัดสี่สิบห้านะผมองศาที่ตั้งมันไม่ได้นะผมเราเลยทำการขยับเป็น สี่เซนนะผมจากพื้นมาถึงนี่นะผมตัดปลายแหลมมาเลยครับผมมันจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะผม ส่วน ลูกซอยก็ลักษณะเท่ากันเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวทำการเชื่อม ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะการประกอบนะครับผม ผมหลังจากที่เราทำการเชื่อมเสร็จแล้วนะผมเป็น รูปทรงแบบนี้นะผมเราก็จะทำการใส่บูทนะผมนี่ใส่ไปแบบนี้นะครับผม
ปล่อยธรรมชาติไม่ต้องกดนะ
นี่ไม่ต้องกดนะครับผม ที่เราทำการวางนะครับผม ลูกเออ บูทของเรานะผมจะอยู่ทางด้านล่างนะครับผม นี่นะผมเวลาพับก็จะพับแบบนี้นะครับพับเก็บนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะสามารถพกพาไปได้นะครับผมเวลาเราจะใช้นะครับผมเราก็ทำการแบงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมีตัว ประคองมาให้มันแอนตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีขาเกี่ยวตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จครับ ครับผมก็บันไดนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมก็อันนี้คือเสริมเป็นตัวล็อกนะนี่นะครับ แล้วก็ทำเหล็กงอนะครับผมเอาไว้รับฝาท้ายนะครับผมก็นี่เลยเดี๋ยวให้พี่มอสลองให้ดูนะครับ ก็นี่นะครับผมลงได้นะครับผม เดี๋ยวหาที่มันสูงนี้ได้ไหมวะ
ลองรับน้ำหนักพี่ดิได้ปะ
เอาลองขึ้นขึ้นขึ้นนะจับขนาดนี้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยร้อนร้อน
ไม่อะ
เอาเอาด้วย
ได้นะครับผม ได้นะครับผม ก็สำหรับท่านใดนะครับผมชอบคลิปแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืม กดกระดิ่งและกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY แล้วก็วันนี้นะครับผมกับอีกช่องหนึ่งครับผมในช่อง
ผมมอสสายซิ่งครับ
วันนี้ไงก็เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ